ไงฉันแอน ทุกคนชอบเรียกฉันแอนหน้าหมอง เพราะฉันไม่เคยยิ้ม ไม่ใช่เพราะว่าฉันอยากทำตัวลึกลับหรอกนะ ฉันก็แค่แบบว่า เรื่องนี้มันออกจะซับซ้อนนิดหน่อยนะฉันต้องเล่าย้อนไปตอนเด็กๆเพื่ออธิบาย แม่ฉันเสียไปตอนที่ฉันยังเด็กมาก พ่อทำงานอยู่เสมอ ที่ฉันได้ยินจากท่านมีแต่ ไว้ก่อนแอน พ่อไม่ว่าง แต่ว่าท่อน้ำมัน เอาไว้ก่อน ฉันเพิ่งหกขวบ แต่ก็พยายามแก้ปัญหาอย่างเต็มที่ หลังเอาถังไปรองใต้ท่อฉันก็ไปนอน ก็เหมือนกับเด็กวัยเดียวกัน ฉันเชื่อว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ใต้เตียง ว้ายสัตว์ประหลาดหนูกลัว พ่อนั่งอยู่ในห้องทำงาน มีแก้วกาแฟเย็นชื่นรอบตัว ถ้าไม่เงยหน้ามาด้วยซ้ำ ไปให้มันเห็นซิว่าใครใหญ่ ถ้ามันไม่ไปก็บอกว่าเราจะเก็บค่าเช่า ขอบคุณค่ะพ่อ เป็นแผนที่ดีสุดๆเลย ฉันเอารองเท้าแตะมาเป็นอาวุธ แล้วก็กลับไปสู้กับสัตว์ประหลาด ฉันจำไม่ได้ว่ามันจบลงยังไง แต่ฉันคิดว่าฉันกอดเครื่องดูดฝุ่นเก่าๆหลับไปในตู้เก็บของ ฉันรู้ตัวแต่เนิ่นๆว่าขอให้พ่อช่วยไปก็เท่านั้น ตอนฉันปวดฟัน ฉันไม่พูดอะไรเลยแล้วก็ทนเอา แต่ว่าหน้าฉันก็ดูเหมือนอมปลาดาวไว้ พรุ่งนี้เราจะไปหาหมอฟันเด็กกันนะ ห้องหมอฟันทำให้ฉันนึกถึงยานอวกาศเลย กำแพงขาว โคมไฟสว่าง อุปกรณ์ส่งเสียงหึ่งๆ ฉันกลัวมากๆจะไม่ยอมออกห่างจากพ่อ สวัสดีจ้าแอน ฉันนั่งเลยจ้ะ พ่อจับมือหนูเอาไว้ได้นะ พ่อจะไปรอข้างนอก อย่าไปนะหนูกลัว และทำตัวเหมือนเด็กๆนะแอน ชื่อของหมอฟันก็คือคุณหมอฟลอเรนซ์ เธอมีรอยยิ้มพิมพ์ใจและท้องกลมโต พอฉันจ้องไปเธอก็อายขึ้นมา ฉันท้องจ้ะ หรือคุณเพิ่งกินคนไข้ก่อนหน้าหนูไป ฉันรู้จ้ะว่าหนูกลัวแต่ไม่เป็นไร ทุกอย่างจะเรียบร้อยดีจ้ะ อ่าสิ ฉันพยายามหายใจให้ทั่วท้อง แต่ก็ห้ามจินตนาการฉันไม่ให้ฟุ้งซ่านไม่ได้ ฉันว่าคุณหมอฟลอเรนซ์ดูน่าขนลุกมาก และอุปกรณ์ในมือเธอก็ดูใหญ่ยิ่งกว่าเสาเข็มซะอีก เล่าแบบสั้นๆ ฉันวิ่งหนีออกมา อ้ายช่วยด้วย คุณหมอฟลอเรนซ์เป็นสัตว์ประหลาด แอนกลับมาก่อนเรายังไม่เสร็จนะ เพราะความแตกตื่นของฉันเด็กคนอื่นๆในโถงก็ร้องไห้จ้าอลหม่านกันใหญ่เลยพ่อฉันโกรธสุดๆ รู้บ้างไหมว่าพ่อยุ่งขนาดไหน ลูกทำตัวเหมือนกับเด็กผู้หญิงแล้วทำนัดพังหมด ก็หนูเป็นเด็กผู้หญิงนี่นะ ว่าไงนะ ขอโทษค่ะพ่อ พรุ่งนี้หนูจะทำตัวให้โตขึ้น ถึงจะพูดแบบนั้นฉันก็ยังกลัว คืนนั้นฉันฝันร้ายด้วย ในฝันคุณหมอฟลอเรนซ์ไล่ตามฉันในโรงพยาบาลร้าง เธอมีสว่านแทนมือ และปากเธอก็เหมือนฉลามเลย วันถัดมาพ่อพาฉันไปหาหมอฟันอีกครั้ง ฉันกลัวมากจนเกือบเป็นลมเลย แต่ก็ต้องแปลกใจที่มันแป๊บๆก็ผ่านไป คุณหมอฟลอเรนซ์ถอดฟันน้ำนมฉันใส่กล่องใบเล็กแล้วก็ส่งให้ฉัน เอาไปซ่อนไว้ใต้หมอนนะ นางฟ้าฟันจะเอาไปแล้วก็ให้เงินหนูจ้ะ นางฟ้าฟันจะเอาฟันเด็กไปทำอะไรเหรอคะ เธอจะเอาไปสร้างปราสาทเหรอคะ ไปได้แล้วจ้ะกินขนมน้อยๆนะ รอยยิ้มอบอุ่นของเธอไม่ชนะใจฉัน ฉันยังจำฟันฉลามของเธอในฝันได้อยู่ สำหรับฉันคุณหมอฟลอเรนซ์ยังเป็นผู้หญิงในฝันร้าย คืนนั้นฉันเอาฟันใส่ไว้ใต้หมอนแล้วก็ผล็อยหลับไป คิดว่าจะซื้ออะไรด้วยเงินหนึ่งเหรียญดี แต่เช้าวันถัดมาฟันฉันก็ยังอยู่เหมือนเดิม คุณหมอฟลอเรนซ์โกหกอะ หลังมื้อเช้าพ่อก็ขับฉันไปส่งที่โรงเรียน ดูสิเมฆนั้นดูเหมือนลูกแมวเลย ไว้ก่อนแอน จู่ๆเราก็เห็นรถที่อยู่ตรงไหล่ทาง มันเป็นรถของคุณหมอฟลอเรนซ์ค่ะ เธอกำลังพยายามเปลี่ยนยางรถ พ่อฉันตัดสินใจเล่นบทพระเอก เขาหยุดรถแล้วก็ช่วยเธอ ดูเหมือนว่าพ่อจะมีเวลาขึ้นมาเลย ขอบคุณค่ะคุณครูซ ช่วยได้มากเลย ผู้ชายก็ต้องทำแบบนี้ทั้งนั้นแหละ พ่อคะเสร็จหรือยัง ยังก่อนแอน ฉันกรอกตามองบนซะจนเกือบเห็นสมองตัวเองแล้ว แต่ทั้งคู่ก็คุยกันต่อ ให้ฉันขอบคุณคุณนะคะ มื้อค่ำ homemade เป็นยังไงคะ สามีคุณไม่ว่าเหรอ เขานอกใจฉันหนีไปกับนักเต้นแล้ว ฉันจะต้องเลี้ยงลูกลำพังนะคะ จะยังไงเธอก็ทำมื้อค่ำให้เรา ระหว่างที่พ่อกับด็อกเตอร์ฟลอเรนซ์หัวเราะคิกคักกัน ฉันก็เอาส้อมจิ้มสปาเกตตี้ เหมือนมันทำให้ฉันแค้น แอนเป็นอะไรไปจ๊ะ หลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกหมอโกหกหนู นางฟ้าฟันไม่เห็นให้เงินเลย นางฟ้าฟันคงจะงานยุ่งแหละจ้ะ เธอคงมาเยี่ยมหนูคืนนี้แน่นอน ใช่ไหมคะคุณครูซ อ๋อใช่ มาแน่ลูก เช้าวันถัดมาฉันก็เจอเงินหนึ่งดอลลาร์ใต้หมอนจริงๆ ฉันหยิบธนบัตรขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปอวดพ่อ แต่สิ่งที่ฉันเห็นในครัวเจ็บยิ่งกว่าปวดฟันอีก พ่อกับคุณหมอฟลอเรนซ์ดูเหมือนแสดงในโฆษณาชาพร้อมกับสโลแกนสุดเลี่ยน ทั้งคู่คบกันและไม่นานก็แต่งงาน ท้องของฟลอเรนซ์ใหญ่ขึ้นทุกวันเลย แม่เลี้ยงฉันต้องการการดูแลและก็ใส่ใจ และพ่อฉันก็ยินดีมอบให้ ท่านนวดเท้าให้เธอด้วย พวกคุณเชื่อไหมล่ะ อแมนด้าเกิดมาในฤดูใบไม้ผลิ พ่อยิ้มกว้างเหมือนถูกหวยเลย ท่านชอบกล่อมอแมนด้าหลับ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อทำงานน้อยลง พ่อฉันหาเวลาได้ แค่ไม่ใช่ให้ฉัน แน่นอนว่าฉันเริ่มเกลียดแม่เลี้ยงและอแมนด้า และฉันคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ด้วย เวลาผ่านไปฉันอายุสิบหก พ่อฟลอเรนซ์กับอแมนด้าเหมือนครอบครัวสมบูรณ์ แบบที่เห็นได้ในโปสการ์ด โชคไม่ดีนักมันไม่มีที่ของฉันในนั้น บางครั้งทั้งสามก็ไปโรงหนังกัน ในบางครั้งพ่อก็จะลืมซื้ออะไรให้ฉันกิน ตอนฉันสั่งอาหารจีนมากินที่บ้านในวันเสาร์ ขอโทษนะแอน พ่อคิดว่าลูกไม่หิวอ่ะ ไม่เป็นไร หนูกินความเกลียดชังแทน จะยังไงอแมนด้าไม่รู้ว่าเราไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆ ไม่มีใครบอกเธอว่าพ่อแท้ๆหนีไปแล้วก็ซ่อนตัวเพื่อไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดู พวกเขาห้ามฉันบอกความลับนั้น ฉันกัดฟันและเรียกแม่เลี้ยงว่าแม่ อแมนด้าคิดว่าเราเป็นแค่ครอบครัวธรรมดา ฉันไม่มีเพื่อนในโรงเรียนเลย ทุกคนเรียกฉันว่าแอนนาหมอง ฉันไม่ยิ้มเพราะว่าซ่อนฟันเบี้ยวๆเอาไว้ มันถือคติฉันจะงอกตามใจ สองสามปีก่อนฟลอเรนซ์หมายถึงแม่ฉันแนะนำให้ฉันไปดัดฟัน แต่ฉันไม่เอาในชอบแบบนี้อยู่แล้ว ฉันโกหกค่ะ ฉันไม่มั่นใจในรอยยิ้ม แต่ดัดฟันก็แปลว่าต้องไปหาหมอฟัน ซึ่งฉันยังกลัวอยู่ ฉันไม่อยากให้พ่อมาสวดฉันที่ทำตัวเหมือนเด็กผู้หญิงอีกหรอก ฉันปล่อยตัวเองให้เป็นแอนนาหมอง วันนั้นพ่อก็ลืมอีกครั้งว่าถ้ามีลูกสาวคนโต ลูกสาวแท้ๆ พ่อซื้อจักรยานให้อแมนด้าคันที่สามแล้ว ฉันโกรธแล้วก็ออกไปเดินเล่น นั่นเพราะว่าจักรยานฉันพังแล้วก็บินกลับดาวจักรยานไปตั้งนานแล้ว หนูไปด้วยได้ไหมแอน ช่วยลืมชื่อฉันได้ไหม ไม่ต้องมายุ่ง ไม่นานฝนก็ตก ฉันเลยไปหลบในร้านกาแฟ ในนั้นมีพวกนักเรียนนั่งกันอยู่เยอะ มันไม่มีโต๊ะว่างเลยค่ะ ฉันกำลังจะออกไปแต่ก็มีคนโบกมือให้ฉัน เธอมานั่งกับเราสิ พวกเธอเป็นนักศึกษาอายุประมาณสิบแปด มีคนหนึ่งคือชอน ฉันอยากจะวางเขาไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้วก็จ้องตลอดไปมากเลย เขาชอบเล่นมุกแล้วก็เอาแต่มองมาทางฉัน ฉันพยายามไม่ยิ้ม เขาจะได้ไม่เห็นฟันฉัน แอน เธอเรียนวิทยาลัยไหนอะฉันลนและไม่กล้าบอกว่ายังเป็นนักเรียน และต้องกลับเข้าบ้านก่อนสามทุ่ม ฉันก็เลยโกหกและพูดชื่อวิทยาลัยไปมั่วๆ พวกเขาเชื่อและปฏิบัติกับฉันเหมือนอายุเท่ากัน นี่ชมรมหนังของเรา พวกเรานัดเจอกันแล้วก็คุยกันเรื่องหนังใหม่ มาจอยสิ ยินดีเลยฉันชอบดูหนังมากๆ เราคุยกันชั่วโมงหนึ่งก่อนแยกย้าย ฉันกับฉันเดินออกจากคาเฟ่ด้วยกัน เธอจอดรถที่ไหนเหรอ เออ ฉันเดินมาน่ะ ออกแนวรักโลกอะไรเงี้ยเหรอ เจ๋งดีนะแต่มืดแล้ว ฉันไปส่งได้ที่พักอยู่ไหนล่ะ เออ ฉัน ฉันเช่าห้องอยู่ในบ้านของครอบครัวหนึ่งไว้น่ะ อ๋อ เจ๋งเลย ชอบมีคนจัดปาร์ตี้ในหอฉันเสียงดังเกิน ฉันพยักหน้าแบบเข้าใจ ทั้งที่ฉันไม่เคยไปปาร์ตี้ ไม่นับปาร์ตี้วันเกิดคุณยายเมแกน เธอจริงจังเลยเนอะ เขาพยายามทำให้ฉันยิ้ม และเล่าเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับรูมเมทเขาที่ซักเสื้อยืดในกาน้ำร้อนเพื่อพยายามประหยัดเงิน ฉันอดขำก๊ากออกมาไม่ได้ แต่ก็รีบใช้มือปิดปากตัวเองเหมือนเพิ่งจำออกมา เธอเช่าห้องอยู่ที่นี่เหรอ ใช่ ขอบคุณที่มาส่งนะ ยินดีเลย และแอน เธอสวยมากนะ ทันทีที่เขากลับไป ฉันก็ยิ้มปากแทบถึงหู แต่แล้วก็เหมือนมีอิฐปาใส่หน้าฉัน หนูเห็นหนุ่มเพิ่งมาส่งพี่ที่บ้าน เขาทำให้พี่ยิ้มเหรอ เงียบๆไว้ล่ะเคไหม ห้ามบอกพ่อกับแม่เชียว อแมนด้าขำคิกคักแล้วก็หนีไป แต่ฉันมีความสุข เกินจะมากังวลเรื่องเธอ สองสามวันต่อมาชมรมหนังก็มีนัดเจอกันอีก เราถกกันเรื่องหนัง คุยหยอกล้อและดื่มกาแฟ ฉันชอบความรู้สึกที่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ในเย็นนั้น ฉันถามว่าขอไปส่งอีกได้ไหม บอกว่าได้แรงบันดาลใจอยากรักโลกจากฉัน และลองไม่ใช้รถ ชอนเนี่ยจริงจังเหรอตอนบอกว่าฉันสวยเนี่ย ใช่สิแอน จะว่าไป เธอใส่กระโปรงแล้วต้องสวยแน่ สีเหลืองเราเป็นยังไง ฉันค้างไปเลย ฉันจำได้ว่าตัวเองใส่กระโปรงแค่ครั้งเดียว ในวันเกิดคุณยายเมแกน แต่คำพูดของชอนบันดาลใจฉัน ฉันก็เลยมาร่วมประชุมรอบต่อไปในชุดเดรสสีเหลืองสวย ชอนมองฉันด้วยความทึ่งจนฉันเข่าอ่อนเลย ว้าว เธอรู้ไหมว่าอะไรเหมาะกับเธออีก ผมทรงใหม่ไง เธอควรตัดสั้นแล้วก็ย้อมเข้มนะ รู้ได้ยังไงเนี่ย ฉันเพิ่งคิดดูเลยเนี่ย ฉันไม่เคยเปลี่ยนทรงผมมาก่อน ในวันเกิดคุณยายเมแกนยังไม่เปลี่ยนเลย แต่เพื่อชอน ฉันงัดความกล้าลองดู แล้วรู้ไหมคะ ฉันชอบผลที่ได้มาก ชอนชอบลุคใหม่ของฉันและให้จี้เล็กๆเป็นของขวัญ ฉันใช้เวลาเย็นนั้นหมุนจี้ไปมาในมือ และจินตนาการภาพชอนเลือกมันให้ฉัน พ่อไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของฉัน ทั้งรูปลักษณ์หรือพฤติกรรมด้วย มื้อค่ำอร่อยมาก แต่ผมมีงานต้องทำนะ แต่แม่เลี้ยงฉันสังเกตเห็นทุกอย่าง เธอมองฉันด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์จนฉันอยากจะเอาหมอนตีเธอเลยค่ะ แอน ตอนนี้หนูมีความรักเหรอ ใช่ค่ะ หนูเห็นผู้ชายขับรถมาส่งพี่ด้วย ฮะ ขับมาส่งเหรอ แอน เขาอายุเท่าไหร่เหรอจ๊ะ ฉันระเบิดเหมือนกับท่อเก่าๆในห้องน้ำเลย คุณไม่เคยห่วงหนูนี่ ตอนนี้จะมาซักไซเอาอะไร ฉันขังตัวเองอยู่ในห้องแล้วก็คำรามด้วยความโกรธ จากนั้นมือถือฉันก็ดัง ฉันไม่อยากรับเลย เอาจริงนะ โลกช่วยรอฉันฟูมฟายเสร็จก่อนไม่ได้เหรอ แต่ว่าฉันก็รับสายอยู่ดี สาวจากชมรมหนังนั่นเอง ไง มีปาร์ตี้ที่หอหญิงของเธอพรุ่งนี้เหรอ ไปอยู่แล้ว เย็นวันถัดมาฉันไปที่หอหญิง ดนตรีดังกระหึ่ม ทุกคนปล่อยจอยกันสุดๆ กลิ่นเหมือนมันฝรั่งทอดและอิสรภาพ ชอนกับฉันเล่นปาลูกดอกกันสักพัก แล้วเขาก็จับมือฉัน แอน ฉันชอบใช้เวลากับเธอนะ พวกเราเป็นแฟนกันได้ แต่ว่าเธอดูจริงจังเสมอเลย ยิ้มหน่อยสิ สักครั้งก็ได้ ยิ้มให้ฉันหน่อยนะ นี่เขาอยากให้ฉันเป็นแฟนเหรอ ฉันทำใจได้แล้วก็อดยิ้มกว้างออกมาไม่ได้ มันอาจจะน่าอายไปหน่อย ฉันดูออกจากแววตาของชอนว่าเขาเห็นฟันเบี้ยวๆของฉัน ฉันรู้ว่ารอยยิ้มฉันมันไม่ perfect นะ ไม่เห็นเป็นไรเลย เธอแค่ดัดฟันก็ได้ แบบนั้นจะได้ครบขั้นตอน หลังจากนั้นเราจะได้คบกันไง ฉันกระพริบตาฮะ ครบขั้นตอนเหรอ วินาทีนั้นฟลอเรนซ์กับอแมนดาก็แหวกฝูงชนเข้ามา เธออายุเท่าไหร่นะพ่อหนุ่ม แอน ผู้หญิงคนนี้คือแม่เธอเหรอ เอิมเปล่า เจ้าของบ้านเช่าน่ะ งั้นเขาก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับชีวิตเธอสิ เดี๋ยวเธอนี่แม่ของแอนและฉันเป็นน้องเธอ ชอนหันมาหาฉันดวงตาเขาหม่นลง เธอโกหกฉันเหรอ ฉันคบคนโกหกไม่ได้นะ พอพูดจบเขาก็เดินไป เหมือนฉันเป็นถุงขยะที่ถูกลืมไม่ใช่คน ฉันโมโหแล้วก็มองแรงใส่อแมนดา พอกันที ฉันมีขนมจะให้เธอ และมันเรียกว่าความจริงอันโหดร้าย ฉันบอกเธอว่าฟลอเรนซ์เป็นแม่เลี้ยงฉัน ว่าเราไม่ใช่พี่น้องแท้ๆ ว่าพ่อฉันไม่ใช่พ่อแท้ๆของเธอ ว่าพ่อแท้ของเธออาจจะไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูด้วยซ้ำ คำพูดพุ่งออกจากปากฉันเหมือนลูกศร และแต่ละดอกตรงเข้าเป้า อแมนดาร้องไห้ตลอดเย็น เข้าใจบ้างไหมว่าลูกสร้างแผลใจให้อแมนดาขนาดไหนน่ะ แล้วเคยคิดถึงแผลใจของหนูบ้างไหมล่ะ ระหว่างที่ทั้งคู่ยิ้มให้กัน หนูก็อยู่เหมือนผีเลย ฉันหันหลังไปแล้วก็วิ่งออกจากบ้าน ในที่สุดฉันก็หยุดวิ่งเพื่อหายใจ และแชทหาชอน เรานัดเจอกันที่ร้านกาแฟ ฉันตัดสินใจบอกเขา ฉันจะดัดฟัน จะทำทุกอย่างเพื่อนาย นายเป็นคนเดียวที่สนใจฉัน ระหว่างรอชอนฉันก็เห็นสาวคนหนึ่งมองฉันอย่างสนใจ ที่แปลกที่สุดก็คือเราเหมือนกันเป๊ะ จากนั้นเธอก็ชี้ที่จี้ของฉัน ดูคุ้นๆนะ มันเปิดได้ไหม ไม่รู้สิ ฉันพลิกดูจี้แล้วก็เปิดมันออกมา มันมีชื่อสลักเอาไว้ในนั้น แต่ไม่ใช่ชื่อฉันเจน นั่นคือชื่อฉันชอน แฟนเก่าฉันให้จี้นั่น ฉันทิ้งเขาแล้วก็คืนของขวัญทั้งหมดเลย หลังฉันว่าเขาเฮงซวยขนาดไหน เธอคงจะรู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันอ้าปากค้างเลยค่ะ เธอยิ้มอย่างเห็นใจแล้วก็เดินไป ไม่กี่นาทีต่อมาฉันก็มาถึงร้านกาแฟ โอเค ฉันจะยกโทษให้เธอถ้าเธอตกลงไปดัดฟัน เพื่อแปลงโฉมฉันให้เสร็จ และกลายเป็นร่างโคลนของแฟนเก่าที่นายหมกมุ่นนักหนาคนนั้นใช่ไหม ฮะ เธอเจอเจเหรอ ไปลงนรกซะชอน แล้วเอาของขวัญนายไปด้วย ระหว่างฉันเดินลากขากลับบ้าน ฉันก็เห็นอแมนดาขี่จักรยานปั่นออกไป ฉันต้องวิ่งติดจรวดเพื่อไล่ตามเธอ ดึกแล้วนะเนี่ยจะไปไหนอะหนูมาหาพี่ไง แม่กับพ่อบอกว่าพี่หนีไป อแมนด้ากอดฉันแน่นมากจนฉันเริ่มร้องไห้เธอไม่สนว่าเราจะเป็นพี่น้องกันจริงๆไหมอแมนด้าคอยเข้าหาฉันเสมอแต่ฉันกลับผลักไสเธอออกไปเพราะว่าฉันสนใจแต่ความเฉยชาของพ่อพวกเราจับมือกันกลับบ้านอแมนด้าไปนอนและฉันก็ได้คุยกับพ่อแม่ยาวเลย แอนพ่อทำผิดไปแล้วจริงๆพ่อควรจะช่วยลูกแทนที่จะบอกให้ลูกไปสู้กับสัตว์ประหลาดใต้เตียงลำพังน่ะอย่างน้อยนั่นก็สอนให้หนูสู้สัตว์ประหลาดจริงๆได้นะ ฉันบอกพ่อเรื่องชอนแล้วก็ความพยายามจะปรับปรุงฉันแอนหนูจ๊ะคนที่รักหนูจริงๆจะเห็นตำหนิของหนูเป็นสิ่งที่ทำให้หนูพิเศษแต่ถ้าหนูอยากจะดัดฟันเราก็พาไปได้นะคราวนี้พ่อจะอยู่กับลูกลูกจะได้ไม่กลัวนะหนูจะลองคิดดูฉันย้อมผมกลับไปเป็นสีเดิมตอนสุดสัปดาห์และไปโรงเรียนในเสื้อผ้าปกติและรอยยิ้มกว้างมันเหมือนแม่เหล็กและพวกเพื่อนร่วมชั้นก็เข้ามาห้อมล้อมฉันไม่มีใครสนใจฟันฉันด้วยหลังเลิกเรียนฉันก็โดนชวนไปอาร์เคดฉันเจอชอนที่นั่นเขาพยายามตกสาวชุดเหลืองอีกคนอยู่ฉันต้องเข้าไปขวางชอนพยายามทำให้เธอดูเหมือนแฟนเก่าฉันว่าเขาคงให้จี้ของแฟนเก่าแล้วใช่เลยไอ้สารเลวเอ้ย ชอนขายหน้าแล้วก็วิ่งหนีไปเลยและฉันก็อยู่สนุกกับเพื่อนๆต่อคุณคิดว่ายังไงฉันควรดัดฟันไหมหรือฟันที่ไม่สวยเป๊ะทำให้รอยยิ้มฉันมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น